ทำใจ คำว่าทำใจ คือทำใจให้ยอมรับ ยอมรับในผลที่เกิดขึ้น ผลนั้นเป็นผลที่นำมาซึ่งความทุกข์ใจ หรือผลที่นำมาซึ่งความสุขใจ แต่เรื่องของความสุขใจเนี่ย แน่นอนว่าไม่ต้องทำใจ หรือทำก็ทำแบบง่ายสบาย แทบจะไม่รู้สึกอะไร แต่ความทุกข์ใจนี่ต้องพยายามเหลือเกินที่จะทำใจ แต่จะทำอย่างไรได้ เมื่อมันเป็นผลเกิดขึ้นมาแล้วจากการกระทำ เมื่อผลจากการกระทำเนี่ย ต้องทำใจยอมรับมัน ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ ต้องพยายามทำจิตทำใจ ให้รับสภาพของความทุกข์โทมนัสใจให้ได้ เพราะถึงอย่างไรก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เมื่อมีผู้ที่จะคิดหลีกหนีผลของการกระทำนี่ ก็จะเป็นการบิดต่อความจริง บิดต่อสัจจะ การที่บิดจากความเป็นจริงนั้นยิ่งสร้างความทุกข์ใจ แต่การทำใจยอมรับผลนั้นย่อมบรรเทาความทุกข์ใจได้บ้าง แต่ความทุกข์ใจมันก็จะมีต่อไปจนกว่ามันจะจืดจางไปในเรื่องนั้นๆ สำคัญว่ามันจะเวียนเกิดมาใหม่เพราะผู้ที่ยังต้องทำเหตุ เมื่อสร้างเหตุแห่งความทุกข์โทมนัสใจ แน่นอนว่ามันก็ต้องเกิด เกิดผลนั่นเอง แล้วก็ต้องมานั่งทำใจกันต่อไปอีก แต่เมื่อคิดจะแก้ไข ก็ต้องแก้ไขที่เหตุ เพราะเหตุนั้นจะอำนวยผล เมื่อเหตุนำมาซึ่งความทุกข์โทมนัสใจ ไปดูให้ได้ว่าความจริงแห่งเหตุนั้นคืออะไร พยายามไปลด เมื่อลดแรงแห่งเหตุที่ไม่ดี ผลก็ย่อมจะเกิดความทุกข์โทมนัสใจน้อยลงไปด้วย ดังนั้นเนี่ยต้องไปดูให้ชัดเจนเลยว่าเหตุกับผลหรือกรรมผลกรรมนั้นเป็นอย่างไร ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจให้เห็นความจริงว่าความทุกข์โทมนัสและการกระทำซึ่งเป็นเหตุนั้นสอดคล้องกันอย่างไร เมื่อรู้กระบวนการของความเป็นไป ปรับแก้ไขไป ย่อมได้ชื่อว่าเราเป็นผู้ที่บริหารจัดการชีวิตของเราได้เหมือนกัน ความรู้ความเข้าใจเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรานี่แก้ไขเรื่องราวต่างๆด้วยความภาคเพียรพยายามได้ ส่วนผู้ที่ไม่รู้ไม่ศึกษาอะไร จะดิ้นแก้ไขอย่างไรก็คงจะไม่ได้เพราะแก้ไม่ถูกจุด เมื่อแก้ไม่ถูกจุดจะมาบอกว่าทำแล้วไม่มีผลอะไรไม่ได้ ต้องรู้ต้องเข้าใจจึงจะแก้ถูก ดังนั้นแล้วการที่จะทำใจและทำใจได้คือยอมรับในผลนั้นด้วยการแก้ไขเหตุก็ต้องไปทำใจเหมือนกัน ทำใจในที่นี้เป็นธรรมภาษาบาลี ก็คือธรรมะนั่นเอง ธรรมะในใจ ซึ่งมีทั้งที่ดีและไม่ดี ควรทำใจให้มีธรรมที่ดี คือธรรมะในใจพูดว่าทำใจเหมือนกัน ทำใจ ให้มีธรรมที่ดีเกิดขึ้นในใจ เมื่อธรรมดีคือความฉลาด มีความรอบรู้ในความเป็นจริงทั้งที่เป็นสมมติบัญญัติและปรมัตถ์เมื่อมีธรรมเช่นนี้คือกุศลธรรม เมื่อกุศลธรรมเกิดขึ้นในใจ เริ่มต้นจากความรอบรู้ แล้วก็นำไปปรับไปแก้ไขไปฝึกฝนไปกระทำ เมื่อไปจัดการเช่นนั้นแล้ว เหตุดีก็ชื่อว่ามีธรรมดี คือกุศลธรรม เมื่อกุศลธรรมเกิดขึ้น ย่อมนำมาซึ่งความสุขโสมนัสใจ ทีนี้เราไม่ต้องมานั่งทำใจให้มันยาก เพราะสุขโสมนัสใจซึ่งเกิดขึ้นจากกุศลธรรมความดี เป็นเรื่องที่สร้างความสุขสงบความสบายให้กับชีวิตของตนได้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจะทำใจคือยอมรับในผลที่เกิดขึ้น ก็ต้องทำใจโดยธรรมะทำให้มีในใจ แล้วทำให้มีจริงจนเป็นภูมิธรรม เมื่อเป็นภูมิธรรม เมื่อเราได้ประสบกับอะไร เราสามารถใช้สติปัญญาเข้าแก้ไขด้วยความภาคเพียรพยายาม เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตจะดีขึ้นแน่นอน ความทุกข์ลำบากใจโทมนัสใจจะต้องลดไปตามลำดับได้ ก็จะมีชีวิตที่ประสบกับความสุขความเจริญในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตได้ ดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉะนี้